มแล้วในตอนนั้นพอตัดสินใจไปในตอนนั้นนะฮะกี่ปีฮะที่เราอยู่ที่ Evolve ก่อนที่จะกลับมาต่อยในวันตอนนั้นทำงานกี่ปี
ก่อนที่จะต่อยในวันใช่ไหมครับไปทำงานอยู่สองปี
อืม สองปีครับผม
สองปี
สองปีในช่วงนั้นเป็นไงก็คือแบบพี่โอเป็นคนหนึ่งที่พูดภาษาอังกฤษได้ค่อนข้างแบบดีในระดับหนึ่งเลย
ครับ
นะครับผมและในตอนนั้นประสบการณ์ในการที่เป็นครูสอนมวยที่ต่างประเทศมันลำมันยากขนาดไหนฮะในช่วงแรกๆในช่วงแรกๆในช่วงแรก
แรกๆเนาะแรกๆ
มันยากมากครับมันยากมากคือ เราเป็นคนไม่กล้าด้วยแหละแรกๆเป็นคนไม่กล้าคือภาษาก็ไม่ได้
ๆครับ
พอนักเรียนพอลูกศิษย์ถามมาเราตอบไม่ได้อ่ะ
ครับ
เราแบบอึดอัดมากว่าเมื่อไหร่จะเมื่อไหร่จะเสร็จเมื่อไหร่จะผ่านไปแต่ละวันแต่ละวันมันมันยากมากลำบากมากแล้วก็แต่ว่าผมก็พยายาม พยายามเพราะว่าคนสิงคโปร์เขาไม่ได้แบบดูไม่ไม่ได้ดูถูกเราว่าเออเราพูดไม่ได้นะเขาก็พยายามสอนเราทีละนิดทีละนิดมีก็ครูมวยอยู่ที่อยู่ด้วยกันก็พยายามสอน
อืม อืมเฮ้ย
ก็เป็นปีครับเป็นปีกว่าจะได้
อืมแล้วแล้วคุยกันยังไงครับเพราะว่าตอนตอนแรกพี่โอเองก็บอกว่าไม่เคยสอนมวยมาก่อนถูกไหมแถมแถมไปสอนมวยที่ต่างประเทศ
ครับ
ไม่ต้องพูดภาษา
อ่าอ่า
แล้วก็ภาษาอังกฤษอีกจำจำวันแรกได้ไหมฮะที่เราเริ่มสอนมันเป็นยังไงบ้างครับประสบการณ์ในวันแรกที่เราเริ่ม
อังกฤษอีก
คือแต่ว่าผมโชคดีเพราะเพราะว่า
สอน
คนที่ไปเป็นครูมวยก็เป็นคนไทย
อ่าครับ
อ่าเป็นคนไทยเขาก็เลยช่วยสอน
ครับผม
คนที่คนที่พูดภาษาอังกฤษได้เขาก็ช่วยสอนอ่าสอนอย่างนั้นอย่างเงี้ยแต่ว่าท่าทางเราได้ไงพอเวลาเราไปยืนสอนเนี่ย
อืม อืม
เราอาจจะพูดไม่ค่อยเก่งแต่ว่าท่าทาง เราก็ได้ครับ
อืมดูจากฟอร์มของเรา
ใช่ครับ
แน่นอนว่าไปสองปีแล้วก็น่าจะต้องได้เจอพี่ชาตรีบ่อยๆใช่ไหมฮะ
เจอบ่อยมาก
ต้องต้องเจอบ่อยแล้วอะไรครับเป็นสิ่งที่ทำให้พี่โอกลับมาต่อยในกลับมาต่อยมวยอีกครั้งในรายการวันในตอนนั้นครับ